ฟังดีๆไม่ต้องตั้งท่าถ้าตั้งท่าเดี๋ยวมันท่าดีที่เหลวหมดแหละที่ไหนก็เหมือนกันน่ะ มันจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันที่ลูกจะต้องศึกษา โดยสติของพุทธอริยะอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยลูก มันจะหมายถึงที่มันตื่นกันอยู่เองแล้วคือจิตมันตื่นกันอยู่เองแล้วอยู่แล้ว ซึ่งมันจะไม่มีลักษณะไปคอยจดจ่อจึงคอยจ้องคอยประคับคอยประคองหรือคอยประคุมรู้เฉพาะตรงนี้รู้เฉพาะตรงนั้นรู้เฉพาะตรงไหนหรือรู้ตรงอาการอะไรมันไม่มีจดจ่อของอริยะเนี่ยตื่นพร้อมจ้า พุทธอรหันต์เนี่ยลูก คือจะหมายถึงมันตื่นอยู่แล้วตื่นอยู่แล้วลูกก็เข้าใจประโยคนี้ไว้ดีๆตื่นอยู่แล้วตื่นอยู่แล้วตื่นอยู่แล้วมันก็โพร่งอยู่แล้วเบิกบานอยู่แล้วหนึ่ง แต่เมื่อลูกจะใช้งานการใช้งานหรือการทำงานนั้นจึงค่อยไป ใช้รู้เฉพาะเรื่องเฉพาะอย่างเฉพาะสิ่งอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการใช้งาน ทำงาน ซึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็นอัตโนมัติเอง เพราะเมื่อมันกำหนดในการทำงานขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะอัตโนมัติเองเลยว่าลูกจะตรงนี้นะตรงนั้นนะยังไงมันจะเป็นของมันไปเองเลย แต่โดยพื้นฐานของอริยพุทธอรหันต์ให้ลูกเข้าใจว่าคือที่มันตื่นอยู่เองแล้วเนี่ย ตื่นแบบไม่ต้องจดจ่อกับอาการไหนทั้งกายทั้งจิตอย่างนี้มันจะพร่องพร้อมตลอดลูกเรียกว่าสว่างตลอด แต่เวลาลูกไปทำงานลูกก็ไปเฉพาะเอาไปเจาะจงเอางานอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเอาความชัดเจน ไปรู้ชัดตรงนี้รู้ชัดตรงนั้นรู้ชัดตรงนั้นรู้ชัดตรงนี้อะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเป็นการทำงาน เขาเรียกว่าเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ หรือเรียกอย่างนั้นว่าเขาเอาสายใช้งานเข้าใจไหมล่ะ แต่ที่มันหลุดพ้นอยู่แล้วที่มันวางอยู่แล้วว่างอยู่แล้วเนี่ยคือที่มันอยู่เองแล้วมันไม่อยู่แล้วมันตื่นอยู่แล้วมันไม่ต้องไปคอยจิ้งจ้องจดจ่อกับอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่างอยู่แล้วลูกนิพพานอยู่แล้ว สองลักษณะนะ ดีอย่าให้เพี้ยน อย่าให้มั่ว ไม่ใช่ไม่ทำงานแล้วก็ยังจะมาจดจ่ออยู่แล้วมันอะไร ไปทำงานทำงานแล้วค่อยรู้ชัด ถ้าไม่รู้ชัดแล้วมันจะทำงานได้ยังไง เขียนหนังสือก็ยังไม่ถูกมันรู้ไม่ชัดอ่ะ ไอ้ตรงที่ชัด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 เนี่ยรู้ชัดรู้ชัดเห็นชัดเข้าใจชัดเนี่ยเขาเอาไปทำงานอุปโลก ปัดกวาดใบไม้ตรงโน้นตรงนี้ตรงไหนก็ตามทีมันก็รู้ว่าตรงไหนมีใบไม้ไม่มีใบไม้ก็รู้ชัดนี่มันรู้ชัด ทำงานอันนั้นจะอัตโนมัติไปเองไม่ต้องไปฟิกมาก แต่ให้ออกมาจากไอ้ที่มันตื่นอยู่เองแล้วไม่อยู่เองแล้วเนี่ยลูกว่างอยู่แล้วว่างอยู่แล้วเนี่ยมันไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วเนี่ยเป็น มารดาแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวงไปเลย ว่างอยู่แล้วเนี่ยลูกไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นมารดาแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวงไปเลย แล้วเรื่องการเป็นการอยู่ลูกจะอัตโนมัติไปเองหรอก จะไปจะเดินไปตรงไหนจะทำอะไรจะนั่นจะนี่อะไรมันอัตโนมัติของมันไปเองไอ้นั่นน่ะเข้าใจไหม อัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่ผูกมัด มันเป็นไปเอง แล้วมันจะเป็นไปเองแบบแล้วไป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 คือเสร็จน่ะจบอะจบไปด้วยอ่ะ คิดแล้วก็จบคิดแล้วก็จบคิดแล้วก็แล้วไปทำแล้วก็แล้วไปเห็นแล้วก็แล้วไปรู้แล้วก็แล้วไป เนี่ยมันจะไม่ติดไม่ยึดไปด้วยนั่นเอง มันออกมาจากไอ้ตรงที่เรามันไม่อยู่เองแล้วเป็นนี่แหละลูกเข้าใจไหมล่ะ มันออกมาจากตรงนี้ อัตโนมัติอ่ะมันเป็นผลของนิพพาน อัตโนมัติอ่ะที่การยืนเดินนั่งนอนที่จะเคลื่อนไหวนั่งไงมันทุกข์นั่งไงไม่ทุกข์มันรู้จักของมันเองหรอกนั่นคืออัตโนมัติ หายใจเข้าออกจะสั้นจะยาวยังไงเราไม่ต้องไปบังคับเอาเข้าออกเรามันเข้าสั้นออกสั้นเข้ายาวออกยาวของมันเองเมื่อร่างกายมันต้องการแค่ไหนมันออกมันเองเข้าเองออกเองนั่นอัตโนมัติของมัน อัตโนมัติเนี่ยมันเป็นผลของว่างอยู่แล้ว ที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ให้เป็นมารดาแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวงคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงไปเลยตลอดเวลานะตลอดเลยนะ นั่นแหละ ทุกอย่างมันอัตโนมัติเองลูกไม่ต้องไปกังวลว่าจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงมันอยู่มาจนป่านชนี้แล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงนะเนี่ยมันโอ้โห ควายมันยังอยู่ได้เลย ควายทุกตัวมันก็อยู่ได้จนถึงวันตายทุกตัว มาถามมันอยู่ยังไง ชัดไหมครับ นั่นแหละลูก ตรงต่อเนื้อหาพุทธอรหันต์อริยะเอาไว้เท่านั้นแหละว่าไอ้ที่มันตื่นอยู่เองแล้วเนี่ยลูกไม่ต้องไปประคองไปคุมไม่ต้อง ตื่นแบบไม่เอาสภาวะตื่น แบบไม่อะไรกับอะไรแล้วมันก็คือโพล่งไปเลยลูกไร้ขอบเขตของมันไปเองเลยเรียกว่าว่างอยู่แล้วว่างจากอุปทานการยึดติดอยู่แล้ว เขาจึงเรียกว่านิพพานเนี่ยรองรับสังสารวัฏอยู่แล้วตลอดรู้ไหม ว่างเนี่ยรองรับสังสารวัฏอยู่แล้วตลอดรู้จักไหมเข้าใจไหม ไอ้ที่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยรองรับสรรพสิ่งอยู่ตลอดเนี่ยเข้าใจไหมลูกเนี่ยแหละสัจธรรม ไม่ต้องไปมุ่งหน้าหานิพพานที่ไหนแล้ว มันนั่นแหละมันเป็นตัณหาไอ้ที่มุ่งหน้าไปหานิพพานน่ะมันตัณหาทั้งนั้นแหละ มันนิพพานอยู่แล้วมันจะไปหานิพพานที่ไหนอีกล่ะ ว่างก็ว่างอยู่แล้วมันจะไปพยายามว่างทำไมอีกอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะพอไม่เข้าใจมันก็มั่วเนี่ย ไอ้ที่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยโลกเนี่ยโดยความเป็นจริงอ่ะตื่นก็อยู่แล้วไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยหมดไม่มีความหมายก็ไม่มีความหมายอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย นี่แหละเรียกว่านิพพาน อยู่แล้วแล้วนิพพานที่รองรับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอด แต่นั้นการเป็นอยู่เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยจบที่นิพพานอย่างนี้แล้วจบที่นิพพานอย่างนี้แล้วจบที่ไม่อยู่แล้วอย่างนี้แล้ว สรุปลงตรงที่ไม่อยู่แล้วอย่างนี้แล้วนี่ลูก กิริยาการเป็นอยู่นอกนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเกื้อกูลสงเคราะห์ตลอด มันไม่มีหรอกจะมาทำยึดทำอ่ะ ทำแล้วก็ยึดในธรรมสิ่งที่ทำไม่มีหรอกลูกไม่มีแต่ทำแล้วแล้วไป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 เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลแล้วแล้วไปทำแล้วแล้วไปให้แล้วแล้วไปสงเคราะห์แล้วแล้วแล้วไปไม่มีหรอกทำเอาอ่ะ คำว่าทำเอาคือทำยึดนั่นเองยึดทำทำแล้วยึดในธรรมนั่นเองเรียกทำเอา เข้าใจไหมล่ะอันนั้นมันผิดธรรม มันไม่ตรงต่อพุทธอรหันต์พระนิพพานมหาโพธิสัตว์เลยไม่ตรง แต่นั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมามั่ว โอ้โห ลูกก็ตองต่อที่มันไหม้อยู่แล้วตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไหม้อยู่แล้วนี่คือไม่ทำอะไรแล้วโว้ยไม่ใช่นะ งั้นก็ไม่ต้องกินดิ งั้นก็ไม่ต้องกิน คำว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยหมายถึงมันไม่ยึดอยู่แล้วฟังให้ถูกอย่าไปฟังเฉโก อย่าไปฟังเตะเข้าโกตัวเอง <laughs> คำว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยคือมันไม่ยึดอยู่แล้ว คำว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การยึดติดอยู่แล้วฟังให้มันถูกทำพุทธอรหันต์ ทุกอย่างมันไม่ใช่การยึดติดอยู่แล้วเมื่อแจ้งแบบนี้ การเป็นอยู่ของลูกมันก็จะเป็นการเป็นอยู่ที่อัตโนมัติคล่องแคล่วไปเองทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัติ เป็นไปเองเหมือนกับลมหายใจเข้าออกทุกคนนั่นแหละไม่เห็นต้องสูบเข้าสูบออกเลย มันเป็นโรคอะไรของมันทำไมนั่งสูบลมเข้าสูบลมออกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสูบเข้าสูบออกมันก็เข้าเองออกเองอยู่แล้วของมันอยู่แล้วไปสูบมันทำไมไปสูบน้ำออกจากสระดีกว่าสูบน้ำเข้านาโอเคหน่อย สูบลมมีอย่างที่ไหน ฝึกอะไร ฝึกอะไรไปมันเป็นกรรมมันไปหมดฝึกให้มันเป็นกรรมมันก็เป็นกรรมไปหมด ทำให้มันเป็นกรรมมันก็เป็นกรรมไปหมด นี่เรื่องเดียว เสร็จแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องนี้ ไม่เป็นเรื่องโมฆะหมด ตื่นก็อยู่แล้วลูกอย่าไปห่วงนะตื่นยังไง ตื่นอยู่แล้วก็คือตื่นอยู่แล้วตลอด จ้าตลอดถ้ามันตื่นอยู่แล้วเนี่ยมันตื่นพร้อมเข้าใจไหม มันจะตื่นพร้อมของมันเองไม่ใช่ลูกพยายามจะให้พร้อม ไอ้ความพยายามจะให้ตื่นพร้อมนั่นแหละความพยายามตัวนี้มันจะเป็นสภาวะของการฟิกสภาวะอยู่ตลอด ตีกรอบสภาวะฟิกสภาวะอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันจะพร้อมไม่ได้เพราะความตื่นพร้อมของท่านจริงๆมันจะเหมือนกับแสงอาทิตย์เลยลูกจ้า ออกแบบไร้ขอบเขต ไม่มีการไป ประคองนิดนึงก็ไม่ประคองจ้า เขามันออกไปเอง แต่นั่นเราก็ต้องหมายถึงมันตื่นอยู่แล้ว ถ้าบอกมันตื่นอยู่แล้วปั๊บนี่มันจะไม่มีการประคองสภาวะตื่นมันก็คือตื่นมันจ้าของมันไปเองมันจะจ้าแบบไหนจ้าอย่างไรไม่ต้องไปสอดรู้สอดเห็นมัน คือไม่ต้องไปเช็คมันว่ามันตื่นพร้อมแค่ไหนอย่าไปเช็คถ้าไปเช็คปั๊บไอ้ตัวเช็คตัวนี้นะมันเป็นตัวบล็อกเอาไว้แล้วล่ะ มันจะไปคุมสภาวะนั่นอีกเขาเรียกโมหะ ตื่นทิ้งไงลูกตื่นแบบไม่ยึดติดเนี่ยตื่นแบบไม่อะไรกับอะไรเนี่ยเขาเรียกตื่นพร้อมตื่นพร่องตื่นจ้าตื่นแบบไม่คล้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดไม่นั่นไม่นี่ไม่งี้ไม่เง่าไม่เป็นทั้งหมดนั่นแหละ นี่แหละสติพุทธอรหันต์ล่ะให้เข้าใจซะเลย ไม่ใช่สติปุถุชนจุ่มจุ่มจึ้งจึ้งจ้องจ้อง ไปฝึกสติแบบอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยจดจ่อรู้เฉพาะตรงนั้นจดจ่อรู้เฉพาะตรงนี้แล้วมันจะไปตื่นพร้อมได้ยังไงนะลูก มันก็เลยจะมีแต่กรรมวิบากตอบสนองมาคือซึมซึมอีกแล้วซึมอีกแล้วนั่งเฉยๆก็ซึมเป็นโรคซึม ไอ้โรคแบบนี้ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเพราะหมอจะให้ยาโรคซึมเข้ามาอีกระงับประสาท มันไม่มียาตื่นหรอกยาของหมอเนี่ยมีแต่จะให้ ประสาทซึมหนักเข้าไปอีก ไอ้ตัวเองจดจ่อก็ซึมพอแห้งอยู่แล้ว เดี๋ยวไปกินยา <laughs> ไอ้ระงับประสาทซึมหนักเข้าไปอีกเลยแต่เนี่ยเรียบร้อย ฟังรู้เรื่องไม่ได้พูดฟังเนี่ย เดี๋ยวน่าจะจับมาไล่มาพูดทีละคนทีละคนทีละคนเลยนะ ตื่นอยู่แล้วสิลูก ตื่นแบบไม่ต้องสาะแสวงตื่นแบบไม่ต้องลังเลตื่นแบบไม่ต้องเอะอะอะไรตื่นแบบไม่ต้องสงสัยแค่เราตื่นแบบไม่มีตัณหาซ้อนเขาเรียกว่าสติวิโมกข์สติวิมุตติลูกตื่นเกลี้ยงตื่นผ่องแผ้วตื่นไม่ติดไม่ยึดนี่เขาเรียกว่าสติวิมุตติ สติแปลว่าจิตตื่น ไปแปลว่าระลึกได้อย่างนั้นระลึกได้อย่างนี้มึงระลึกแทบตายแหละระลึกอยู่นั่นแหละจนระลึกซะจนถลำลึก ซึมไปหมด พร่องเสียโลกสามโพธคามีสุขตาปังเวทิโตพร้อม หมายถึงพร้อมสรุปในประโยคนี้คือพร้อม ตื่นพร้อม ดังนั้นคำว่าตื่นพร้อมลูกก็ต้องเข้าใจรหัสนัยที่หลวงพ่อบอกไว้นิดเดียวว่าที่มันตื่นพร้อมได้คือที่มันตื่นอยู่แล้ว มันตื่นอยู่เองแล้วนี่ลูก ที่มันตื่นอยู่เองแล้วนี่มันไม่หาจดจ่อกับอะไรเนี่ยเขาจึงเรียกว่าตื่นพร้อม ตื่นแบบไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาลูกอย่างนี้ อย่างนี้แหละที่เราจ้า ตลอดแล้วนี่แหละนี่แสงสว่างตลอดเอ้าโส โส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  นั่นแหละจำไม่ได้ดีตื่นพร้อมมันตื่นอยู่แล้วอะไรลูกตื่นอยู่แล้วนั่นแหละมันพร้อมของมันเองตื่นอยู่แล้ว ไอ้ที่มันไม่พร้อมเพราะลูกไปมัวสอดรู้สอดเห็นนี่แหละตื่นแล้วนั่นน่ะตื่นแล้วนั่นน่ะ ตื่นแล้วนั่นน่ะจดจ่อจิ้งจ้องจดจ่อจิ้งจ้อง ข้อสำคัญตื่นแล้วมานั่งเฝ้าแต่ไหประแดกของตัวเองอีกนั่นแหละ เฝ้าแต่ตัวเฝ้าแต่ใจอยู่นี่แหละนั่นแหละเขาเรียกเฝ้าแต่ไหประแดกของตัวเอง ของเน่าๆ เข้าใจชัดไหม <laughs> เดี๋ยวเฝ้าไหตัวเองไม่พอเดี๋ยวจะไปเฝ้าไหคนอื่นอีกมันยุ่งอีกหนักเข้าไปอีก เข้าใจชัดไหม อ้าวสอนแล้วลูก